ไม่มีมันแข็งแค่พัดลมเก็บได้
เป็นคาราเบลเลย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่บ้านโนนดินสัก เรามาดูหลานย่าโม หญิงแกร่ง หญิงกล้า
หลายอย่างหมดแล้ว
หลาย
หลานย่าโม
หวาน
ฟันมะพร้าว
กล้องกล้องกล้องสวยไหมนี่
คือ
สวยอยู
แกงอะไรได้เลย
่
เปรี้ยวมาก เปรี้ยวหวานหวาน
นางเลิศ นางเก่ง นางสวย นางทำได้ นางเลิศนางเก่ง
ทำหนาละ
นางสวย นางทำได้
ทำหนามันเป็ดนะที่ไม่ไหนวะ
<laughs> เป็ด
หน้ามันเป็ดเลยไปแก
หน้าเหมือนเป็ดเลย หน้าเหมือนเป็ดเทศเลย
โอ๊ย เป็ดเทศนะได้ถ้าพระเทศไม่ได้นะ
ฟิลแบบธรรมชาติมาก
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษหนาว
เที่ยงแล้วนะเนี่ย ยังหนาวอยู่เลย
อย่างเรายังก่อไฟอยู่เลย
ใช่ เอ็งน่าไปก่อตากแดดเนาะ มันจะเป็นยังไงอยู่วะ
หนูน่ะไปช่วยยาสูงมันอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปตากแดดก็ต้องก่อไฟแล้ว
ทำคอนเทนต์ก็ทางรถไฟมีมีมีหนองน้ำน้อยๆด้วย
Alert number
พ่อพ่อมีมีไอ้นั่นไหมเขาเรียกว่าอะไรด่างเขียวน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ที่สอนกุ้งได้อะ
เป็นไหนเป็นไหน
กุ้งมันเกยขอบน่ะ
ใครที่ไปสอน
นี่พาไปทำคอนเทนต์นี่ คอนเทนต์มันสั้นมาก
โอ้ จะไปลงเลย เดี๋ยวจะมือขาแตกอะไรแตก
อืมมันมีตรงขอบขอบน่ะมันลอยมา มันลอยขึ้นน่ะ
มันลอยมา
โอ้โห
ลอยมาคือขี่เนี่ย
มันไม่ลอยแล้ว
เอาจริงๆเมื่อวานนี้ไปดูมาหาแล้วเป็น
มันต้องลง คือเขากินดีกว่าเราลูกเอ้ย
เชื่อมือ
หาลำบากเลย
โอ้บอไม่ชอบซื้อกินชอบลำบากมาบ้านทั้งทีต้องลำบากก่อน เดี๋ยวกลับเมืองจะได้เดี๋ยวก็ไม่ลำบากแล้วไปนอนพิการอยู่ห้อง
เดี๋ยวไปนั่งถูเล็บถูอะไรกันอีกอะไรอีก
ทำเป็นทุกอย่างค่ะยกเว้นสมัย
ทำเป็นทุกอย่างยกเว้นทรยศเสียงว่า
ไปทำงานกับหลักสวยอย่างนี้ หลักสวยหลักงาม
อืม
รักสนุก
ดูอะดูเก่งก็พอขนาดไหน
กางเกงไม่เท่าไร
มอซอยหาย
รอยแดงๆในกะขาน่ะ
ที่ลงเฟซมันขนาด
ใช่แล้ว ลงทุกอย่างเลยพ่อ
ยูทง YouTube มีหมดเว้ยยูทูบเบอร์นี่น่ะ
จะไปรู้อะไร
นี่ <laughs> จะไม่รู้อะไรพอไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะใหม่อีกนะ
พอ ที่เหลือเดี๋ยวเอากลับบ้าน
เอาไปเลย ลงให้ ลอยลงแต่เมื่อวานหรอกบนต้นก็มี
ถ่ายเอาไว้มีลง YouTube มีลงเฟซ
เผาเลยนะ
เผาเลย เอามันไปเผา
พอ
เอามันไปเผา
โอ้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกับลูกนี่นี่แหละนาจิตเหลือไว้สักหน่อย
ลูกระเบิดลูกจ้าลูก
เหลือไว้สักหน่อยนึง เหลือเปลือกมันอะไว้ ไม่งั้นที่ใหม่มันลูก
เผาทั้งลูกเลยกัน
เนาะเผาทั้งดูดความมากเลย พ่อตะปูก็เก๋งขาด
เอาทำไงล่ะทีนี้
มันเชิงเสียวอ่ะนะ
ถอด ถอดออกแล้วเจ็บเดีย
อ่ะเชิงเสียวพ่อ
นั่งระวังมันดา มันจิทิ่มตะปู
ก็นั่นดีเชิงดีอยู่เอาเอาใหม่ด้วย
<laughs> ตะปูเนาะมันต้องทิ่มอยู่แล้วแหละ เหลือเปลือกมันไว้หน่อยนึงนะจุ กลัวมันจะซุกมันกลัวมันจะร่อนขึ้นข้างใน มันก็ไหม้ข้างนอกหรอก เดี๋ยวไม่ลูกนี้ลูกนี้ไม่ต้อง ลูกนี้ไม่ต้อง
เราจะโยนระเบิดโลกก็แค่นี้มัน
เดี๋ยวลูกนี้ แกะตัวแกะตัว
โยนระเบิด
เอาเราก็มึงลูกไปนี่เลย
แกตัวในยูทูบเบอร์ ที่นายทำเพลงเป็นผิด
แล้วแต่เราเมื่อย
แค่ไหวใช่ไหม
ใช่ นี่ทุกคน สภาพ มะพร้าวที่เราเอาไปเผา มันก็จะออกมาเป็น แบบนี้ เดี๋ยวเราจะชิมกัน อร่อย โอเค สุดยอด
มา ขอบคุณค่ะ
<laughs>
น่ารักไหม
น่ารัก
ยังไปหาย่า อืมพี่นายเหมือนแบบ อยู่แบบญี่ปุ่นเนาะเกาหลีอ่ะใช่ไหม
เหรอ ใช่ญี่ปุ่น
สาว
ตอนนี้เราจะไปหาย่า ย่าฟันฟืนอยู่ แต่เรานะฟันเฟือนแล้ว
มานี่จิกแค่ให้ ไปเชื่อจังได้เขาสิได้โอ้ตาย ยี่สิบลุมหนึ่งอ่ะ
ป๊าด ลงแขกเหรอ
โดนกระทืบ <laughs> ใช่เป็นไรอ่ะ
โอ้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  นี่เดี๋ยว
เป็นอะไรคะ
พี่หนูจำพี่ได้แล้ว เป็นอะไร อ่ะพี่มา
ว่า
ดักรอหนูเหรอ
ว่า
เขาเกียร์มันครับ
ว่าจะเป็นไอ
หนูชอบท่าพี่เด้ามาก หนู เอฟ ซี พี่เลย
ขับพาขับรถตามผู้ชาย
หนูเอาลง YouTube แล้ว กำลังมี เอ้ยกำลังตัดคลิปเรื่อยๆ ฝากไปชมดาหนุ่มไทยสไตล์ดูไบ search เลยพี่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อุ้ยฉันรักเขาอีกแล้ว
หลง รักเบาหลุดนอกนั่นละขยือขยงไอ้อย่าง
โอ้ยทางทะลุนะ
มื้อนี้เราก็ได้อันมาอันเออดูยายน้อยอันย่าน้อยนะคะอันอันฟันฟืนเนาะพวกเขาป่ากันเด้อ
ไอ้ลูกกลับมาตอนไหน
ฮะ
ไอ้ลูกกลับมาตอนไหน
กลับมาไปดูปูซีไง
ย่า
อะไร
คิดถึงมาหา
คิดถึงนี่ ขอบคุณหลายๆลูกขอบคุณหลายๆ
วู้ ทำอะไรนั่น
นี่นะมาเอาเชือกไฟน่ะอันหนาวหมูมันมันคูน้ำท่วมลูก
โอ้โห เอาแล้วยัง
ย่าไปลินให้หมวก
เร็ว
นี่เอาขนมมาให้
ไปลินให้
ๆอะไรขนมอะไรลูกที่ไปบ้านเราดีนี่นะ
ไป
โอ้
ขนมจาก
ขนมจากใบลานใบอะไรนี่
ฮะ
จักเขาใช้ใบอะไร
ใบลานเลยใบลานเลยลูกแบบนี้
ยังน่ะ มานี่จะเบิ้งให้
ใบลาน
ไป
เบิ้งเทื่อเดียวหายเลย
เอาไปกับจุเอาไปกับหนูก็ได้
เบิ้งเทื่อเดียวกัน
เดี๋ยวหนูซื้อให้ เราอย่า
จู จูเอานี่ขึ้นได้ได้ไหม
ได้
เนี่ยถุงใหม่มันเอาไปไม่ได้ถุงใหม่เสื้อไฟ
เบิ้งเทื่อเดียวหาย ตรงใจเลย
มาอย่า
นายนั่งประคับประคองไปได้ไหม
หนูมือเดียวก็ได้แล้วนี่
นี่เดี๋ยวทำเอง
เดี๋ยวลองลองดูลองนั่งดูยาเดี๋ยวขานขานกลางให้
มื้อนี้
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหมลูก
นั่งได้
เย็บเย็บถุงมาอีก
หนูหม้อนั่งบนบนถุงอย่า
ฮะ
หมุนหม้อขึ้นนั่งบนถุง นี่
เออ
มื้อนี้
เอานั่งดีๆเด้อลูกเด้อ
มื้อนี้ยูทูบเบอร์ได้อันมาขนไม้เนาะ
ไปดูทำไมปู่ศรีใครบอกให้ไปดู
พี่อ้อมพาพี่อ้อมไป
นี่ปู่
เบิ่งก่อนแป๊บนึง
วันนั้นวันที่พาแม่ไปดูงานวันเขาอยากเห็นแม่อยู่
โอ้ย แกบ่ไปเว้ย
นี่
อืม แกห่วงบ้าน
นี่จูมาขึ้นก็
บ่มีคนเฝ้า
เลือกกันนึง
ไปนอนกันน้องนายนี่ไปนอนอยู่บ้านน้องนายเออไป
จ้ะ อยู่ละกัน จ้ะ
ไปลูกไป
ว่าจะพาไปเดินเซิงเล่นกระทางรถไฟกันมา
ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันถึงเรื่องวันเก่าๆ แต่ทำไมภาพของเขายังติดอยู่ที่หัวใจ เมื่อสายตาเธอจ้องยังคอยมองอยู่ไกลๆ อยากโยนทิ้งไป กับเจ็บที่ไม่ได้เจอ โดนครับ โดนครับ ดูสภาพเรานั่ง
ว่ามีประโยชน์นะมาวันเนี้ย
เราแบกถุง เหมือนอัดสามอะบอกเลย
ฮะ
ถุงกระสอบก็เหมือนคนคนหนึ่งอะ
อัดซีน่ะ
โอ้
นั่งฝ่ายบอสอ่ะ
โอ้
โอ้
สี่เลยครับพี่น้อง
อัดซีเลยน่ะ มื้อนี้หมาไม่หลบทางเราก็มีลาบหมาเลยนะคะ
ขอทางหน่อย
ขอมือเธอหน่อย
ถึงจุดหมายแล้ว ภายในเวลาห้านาที
เรียน เราก็ถึงบ้านเจ๊น้อยแล้วนะคะ
ว้าว ผมอะ พรศักดิ์ส่องแสงสรองแต่งแต่ง
ผมมาอึ่ง ตะเรงตรงแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสง
หนูอะ จุ <laughs> จุฑามาศ นนดินทราย นี่ นี่ วู้ ยั่ว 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 นี่ ยั่ว ยั่วโมโห พบกันคลิปต่อไปครับผม